สวัสดีท่านผู้บริหารนะคะ คุณครูอาจารย์ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นวันที่ถือว่า ยากลำบากนะคะสำหรับประเทศไทยอยู่นะคะ เพราะว่าจำนวนเคสของโควิดก็ยังสูงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วที่คุณครูอาจจะต้องใช้การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ เพื่อให้ นักเรียนของเราเนี่ยยังคงสามารถที่จะเรียนรู้ได้ต่อไปนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ดิฉันก็ขออนุญาตที่จะมาพูดคุยนะคะ เรื่องประสบการณ์นะคะ เรื่อง ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อย่างไรนะน่าจะให้ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้เนี่ยมีทั้งหมด3 session นะคะ ก็คือ session ที่ 1 ดิฉันดูแลนะคะ ประมาณ 25 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี session ของคุณปรัชญาที่อันนั้นเนี่ยจะพูดถึง content นะคะ เป็น digital content ต่างๆนะคะ ที่จะทำให้คุณครูเนี่ยสามารถนำไปจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆได้ตั้งมากมายเลยค่ะ น่าสนใจมาก อันนี้ต้องติดตามนะคะ เสร็จแล้วก็ไปต่อด้วยคุณปิยวัฒน์นะคะ ที่ท่านจะพูดเรื่องของการนำ content ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ไป ใช้ในห้องเรียนออนไลน์ได้อย่างไรนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นดิฉันขออนุญาตเลยที่จะเริ่มจาก session ที่ 1 นะคะ ขออนุญาต share screen นะคะ เห็นกันแล้วนะคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ย ต้องเรียกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตเราอย่างสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ไม่มีใครเรียกว่าแทบจะไม่มีใครเลยนะคะ ที่มีมือถือแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ในความเป็นเทคโนโลยี ของมันนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เองมันก็ยังส่งผลมาถึงการศึกษาด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะเนี่ยเขาจะเรียกในช่วงนี้ว่าเป็น Technology Based for Education นะคะ แต่ Technology Based เนี่ยมันก็คงเป็น 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือ เป็นการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่เทคโนโลยีเนี่ยมีให้เราใช้นะคะ แบบที่2เนี่ยก็คือเป็นการที่มีคนนะคะหรือเราเองนะคะ ที่จะพัฒนา digital content ต่างๆนะคะ ออกมาไม่ว่าจะเป็นอยู่ในรูปของวิดีโอ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของ audio clip นะคะ หรือว่าเป็น 3D หรือเป็น PowerPoint หรือเป็นแอนิเมชันพวกนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็น digital content นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะพบว่าแม้ว่าเราจะไม่อยู่ในสภาพที่ต้อง ไม่สามารถไปโรงเรียนได้ หมายความว่าถึงจะอยู่ในลักษณะที่ ขอโทษนะคะโอเค ถึงจะอยู่ในลักษณะที่ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนจริงๆหรือต้องเป็นห้องเรียนออนไลน์เนี่ยเทคโนโลยียังไงก็คงเข้ามามีบทบาทอยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าแล้วในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมันอยู่บนแนวคิดอะไรนะคะแล้วมีวิธีอย่างไรที่จะทำให้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของเราเนี่ยมันน่าสนใจมันดูมีประสิทธิภาพมันทำให้เด็กเนี่ย สนใจที่จะเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะเพราะว่าลักษณะอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงเรียกว่าพาราไดม์ชิฟนะคะในการจัดการเรียนการสอนของพวกเรานะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบนะคะว่าในคุณครูหนึ่งคนนะคะในคุณครูหนึ่งคนเนี่ยคงไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้ถ้ามีเฉพาะความรู้ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยในการจัดการเรียนการสอนในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะพบว่าสิ่งที่จะต้องเข้ามา support นะคะสิ่งที่จะทำให้คุณครูเนี่ยประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องอาศัยทั้งความรู้นะคะความสามารถที่จะถ่ายทอดยังไงให้ ผู้เรียนสนใจนะคะการเลือกใช้สื่ออย่างไรให้เหมาะสมกับ ผู้เรียนให้เหมาะสมกับเป้าหมายการเรียนรู้ของเรานะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเด็กถือว่าเป็นเป้าหมายนะคะสำคัญดังนั้นผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าเราจะ create เรื่องของวิธีสอนไม่ว่าเราจะจัดการเรียนการสอนไม่ว่าเราจะเลือกสื่ออย่างไรเนี่ยมันก็คือมุ่งเพื่อผลประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ พอยิ่งมาในยุคที่มันต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีด้วยเนี่ยมันก็จะมีโมเดลนี้ขึ้นมานะคะเรียกว่า TPACK Model นะคะ TPACK Model เนี่ยก็จะเหมือนตะกี้นี้เลยที่เราพูดเรื่องของสมรรถนะครูใช่ไหมคะ มันจะต้องมีเรื่องของความรู้ใช่ไหมคะที่คุณครูต้องมีจะต้องมีเรื่องของ pedagogical knowledge นะคะหรือว่าเป็นความรู้ที่จะต้องใช้ในการจัดการเรียนการสอนในการวางเป้าหมายในการวางกลยุทธ์ในการหาวิธีสอนนะคะเพื่อให้มันถูกต้องหรือว่าสอดคล้องตรงตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้นอกจากนั้นคุณครูจำเป็นจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วยนะคะแต่มันคงไม่ต้องแบบขนาดเขียนโปรแกรมนะคะคุณครูมีในลักษณะที่เลือกใช้สื่อนะคะเลือกใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีนะคะหรือว่า มองหาสิ่งที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายนะคะประมาณอย่างนี้ก็จะทำให้เราสามารถจัดการเรียนการสอนได้นะคะซึ่งคุณครูก็จะเห็นว่า มันต้องแพ็คทุกอย่างรวมกันนะคะเพื่อที่จะให้การจัดการเรียนการสอนหนึ่งครั้งออกมาแล้วมีประสิทธิภาพได้นะคะซึ่ง <coughs> แนวคิดอย่างนี้นะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเรียกว่า blended learning นะคะ หรือการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานนะคะ ซึ่งในยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาก็จะมีทฤษฎีที่เกิดใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เองก็อยู่ในกลุ่มทฤษฎีนั้น ที่เราเรียกว่า connectivism นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเรียนทฤษฎีนั้น แต่ให้คุณครูทราบบริบทนะคะ ซึ่ง blended learning เนี่ยลักษณะการเรียนรู้เนี่ยก็คืออาจจะอยู่ในรูปของ face to face ผสมกับนะคะ อาจจะต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ หรือออนไลน์ในห้องเรียนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบกันมนุษย์เป็นสัตว์สังคมใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการจำลองห้องเรียนที่จะต้องมีสังคม การมีหนึ่งห้องเรียนไม่ได้หมายความว่าเฉพาะแค่ว่าเรามีครูจำกัด แต่หมายถึงว่าเขาได้เรียนรู้การมีปฏิสัมพันธ์ในสังคมในชีวิตจริงที่เขาจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังต้องเกิดขึ้นแม้ว่าเราจะต้องเรียนออนไลน์นะคะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ให้การเรียนการสอนออนไลน์ของเรานั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะ คุณครูอาจจะได้ยินคำหลายคำนะคะที่พูดถึงเช่นนะคะ hybrid learning นะคะ หรือเป็น technology based media instruction นะคะ หรือเป็น mixed mode instruction พวกนี้เนี่ยเป็นคำที่เป็นความหมายเดียวกับ blended learning นะคะ เพราะนั้นคุณครูไม่ต้องตกใจว่ามันจะมีคำเยอะแยะนะคะ แต่คุณครูจำคอนเซปต์ลักษณะของการเรียนรู้แบบผสมผสานเนี่ยว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นอย่างที่บอกอาจจะเป็น online learning อาจจะเป็น face to face นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนแบบปกตินะคะ หรือในห้องเรียนออนไลน์ หรือเป็นห้องเรียนปกติผสมออนไลน์นะคะ เหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นนะคะอย่างที่เห็นนะคะว่ารูปแบบเนี่ยเราจะพบว่าในหนึ่งครั้งในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1แบบใน 6 เรื่องนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบ face to face อย่างที่บอกนะคะ ซึ่งลักษณะของการเรียนรู้เนี่ยก็จะต้องมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยมันอาจจะสอดคล้องกับพฤติกรรมผู้เรียน เนื่องจากว่าเราจะพบว่าสมัยที่เราโตขึ้นมาเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันยังไม่ได้มีมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราต้องอาศัยครูเป็นคนถ่ายทอดเยอะๆนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ ในวันที่เทคโนโลยีเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวได้เยอะแยะมากมายหลากหลายมากเลยนะคะ ไปดูอาจารย์ปูนะคะ Google ของเราเนี่ยคำถามคือครูคนไหนในนี้จะสามารถเก่งกว่า Google ได้ คำตอบคงไม่มีเนาะไม่มีเพราะว่า Google เนี่ยทำงาน 24 ชั่วโมงต่อวัน Google สามารถเข้าใจรู้ลึกทุกกลุ่มสาระทุกเรื่องราวนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางเลยที่จะชนะ Google ได้นะคะ เมื่อไม่ชนะ Google เนี่ยเราจะทำยังไงล่ะ ให้การจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยมันยังคงมีประสิทธิภาพและหนี จากความสามารถแบบนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กเองเนี่ยถ้าเขาอยากจะเรียนรู้อะไรเนี่ยเขาก็จะพบว่าเขาสามารถ search หาได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นลักษณะของการจัดการเรียนการสอนของเราอ่ะมันน่าจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มทักษะสำคัญสำคัญ มากกว่าเฉพาะ concept นะคะ ก็คงเป็นทักษะสำคัญสำคัญที่เราจะพูดเราจะรู้จักกันในนามทักษะในศตวรรษที่ 21 นะคะ คือในจัดการเรียนการสอนออนไลน์หรือ onsite ต่างๆเนี่ยสิ่งที่เขานอกเหนือจากได้ concept แล้วเนี่ยเขาต้องสามารถพัฒนาทักษะเช่นนะคะ ทักษะการคิดนะคะ ทักษะการทำงานร่วมกันกับคนอื่น ทักษะการสื่อสาร ซึ่งพวกนี้เองในอนาคตเขาก็จะต้องใช้ทักษะเหล่านี้ในการเรียนต่อหรือการทำงานใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ เราก็จะเห็นว่าองค์ประกอบของ blended learning เนี่ยอย่างตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็จะคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ ก็คือในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันอาจจะเป็นไลฟ์สดเหมือนตอนนี้เรากำลังทำแบบนี้อยู่นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวคุณครูก็อาจจะเห็นว่าเราผสม วิดีโอคลิปอะไรเข้ามาด้วย ซึ่งมันจะเป็นลักษณะ online content นะคะ ในขณะเดียวกัน สิ่งที่ในห้องประชุมนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้น แต่ตอนเราไปจัดการเรียนการสอนต้องมีก็คือเรื่องของ collaboration นะคะ ก็คือทำยังไงให้เด็กยังคงมีปฏิสัมพันธ์กันทำยังไงให้ครูกับนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งในการปฏิสัมพันธ์กันนี้นะคะ การทำงานร่วมกัน การคิดร่วมกัน จะช่วยผู้เรียนในเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิด การหล่อหลอม สิ่งที่เขาจะต้องจำเป็นต้องเรียนรู้ร่วมกัน เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของเครื่องมือต่างๆนะคะ ที่สามารถใช้ในการประเมินได้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูจะเห็นคำว่า reference materials เนี่ยคำนี้เนี่ยหมายถึงว่าในการที่จะ เราจะเอาอุปกรณ์ เราจะเอาคอนเทนต์สื่อต่างๆเข้ามาเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่สามารถอ้างอิงได้ มันคงไม่สามารถที่จะ search เห็นอะไร บนนี้แล้วหยิบมาใช้ได้เลยนะคะ ก็คงจะต้องพิจารณาว่าเหมาะสมกับเป้าหมายการเรียนรู้ของเด็กไหม เหมาะสมกับอายุเหมาะสมกับวัยของเขาไหมนะคะ มันจะได้น่าสนใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย ประเด็นสำคัญเนี่ย คุณครูอาจจะต้องมี2เรื่องนี้ไว้ด้วยกันนะคะ ก็คือ แน่นอนนะคะการจัดการเรียนการสอนหนึ่งครั้งเนี่ยเราคงจะต้องการให้เขาได้ concept สำคัญนะคะทักษะสำคัญบางอย่างที่มันเป็นไปตามกลุ่มสาระที่เราสอนเป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการให้เกิดนะคะแต่การเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยคุณครูจำเป็นจะต้องทำยังไงให้เด็กเนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลา อยู่กับเราเพื่อที่จะแน่ใจว่าเขาจะสามารถที่จะเข้าใจ concept ที่เรากำลังนำเสนอหรือว่าให้เขาเรียนรู้นี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็น ยาขมไม่น้อยนะคะเพราะว่าเท่าที่เราทำวิจัยมาเนี่ยในจำนวนเด็กหลายร้อยคนเนี่ยคุณครูขาต้องบอกว่า 100% นะเท่าที่ถามเขาเนี่ยซึ่งหลายร้อยคนเนี่ยนะคะ เขาตอบว่าเขาไม่ชอบเลยเรียนออนไลน์เพราะว่ามันไม่ได้เจอเพื่อนไม่สนุกเขาชอบเรียนในห้องมากกว่านะคะแต่ด้วยสถานการณ์บังคับให้เราจำเป็นที่จะต้องจัดการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยคุณครูอาจจะไม่สามารถมีข้ออ้างได้ว่า ก็ทำได้เพียงเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหาหนทางอย่างไรให้ถ้าจำเป็นต้องทำได้เท่านี้ก็ยังต้องมีคุณภาพต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของทำให้ผู้เรียน engage หรือว่า สนใจในการเรียนรู้ของเราได้ตลอดเวลาเนี่ยมันก็มีทิปเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าเขาบอกว่า <coughs> ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนเลยนะคะว่าในการจัดการเรียนการสอนอยู่เนี่ยปรากฏว่าความสนใจของคนน่ะมันจะอยู่แค่ประมาณ15นาทีแรกนะคะยิ่งถ้าเด็กเล็กกว่านั้นเนี่ยเขาก็ยิ่งสนใจน้อยลงไปกว่านั้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นทุกๆ15นาทีเนี่ยความสนใจนะคะความสามารถในการเรียนรู้เนี่ยมันยิ่งตกขึ้นตกลงตกลงตกลงนะคะดังนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือในอย่างน้อยในทุกๆ15นาทีหรือก่อน15นาทีเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนกิจกรรมเป็นทำแบบนู้นแบบนี้แทนที่จะเรียนหรือสอนอยู่แบบเดียวนะคะอันนี้อยากจะให้คุณครูลองคิดถึงอันนี้ด้วยนะคะว่าเราจะจัดการเรียนการสอนยังไงให้มันรู้สึกแบบมี movement ในห้องเรียนมันมีการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมบน concept เดิมได้ยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้ค่ะทิปสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะซึ่งก็อาจจะมีอยู่หลายหลายอันนะคะวันนี้ขอนำเสนอประมาณ10 ทิปเนี่ยนะคะก็คือเป็นเกร็ดที่จะช่วยให้ห้องเรียนของคุณครูเนี่ย มี engagement สูงนะคะสำหรับผู้เรียนนะคะเช่นอาจจะเริ่มตั้งแต่อันแรกนะคะก็คือใช้พ็อปนะคะซึ่งอันนี้เป็นหน้าดิฉันเองนะคะคุณครูก็จะเห็นว่า ในยามนี้เนาะเราก็ต้องทำทุกอย่างนะคะทุกวิถีทางทั้งให้เด็กสนใจนะคะอันนี้อาจจะ เริ่มจากอันนี้ใช้แอปพลิเคชันใน LINE นะคะที่จะสามารถที่จะทำให้หน้าตาเรามีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันคุณครูก็อาจจะลองเปลี่ยนไปได้นะคะ เพื่อให้เด็กเขารู้สึกแบบมันมีสีสันหรือให้เด็กทำ กลับมาก็ยังได้นะคะหรือคุณครูอาจจะใช้เป็นเหล่า flashcard นะคะหรือเป็นของเล่นต่างๆนะคะเพื่อให้มันมีเสียงเพื่อให้ ประกอบนะคะเพื่อให้มันมีความน่าสนใจมีสีสันของห้องเรียนนะคะไม่ได้อยู่เฉยๆฟังไปเฉยๆอย่างนั้นนะคะ หรือคุณครูอาจจะใช้เหล่าตุ๊กตานะคะที่เอามาโชว์มาเล่นนะคะแล้วก็ แสดงให้เด็กเห็นโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเรายิ่งคงต้องใช้มากนะคะ เด็กโตเราก็คงอาจจะใช้ไปในเรื่อง อื่นๆนะคะซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปก็คือ และในการสอนแต่ละครั้งเนี่ยคุณครูควรจะ ไม่ใช้ concept เยอะๆนะคะอาจจะใช้ concept หนึ่ง concept เป็นพื้นฐานนะคะเพื่อให้เข้าใจง่ายและเราจะได้แน่ใจว่าเขาได้เรื่องนั้นนะคะดีกว่าสอนไปเยอะแต่เก็บอะไรไม่ได้นะคะคุณครูน่าจะโฟกัส1ไอเดีย1 concept ให้ได้นะคะเพื่อที่จะง่ายสำหรับการต่อจากคราวที่ก่อนนะคะหรือความรู้ก่อนหน้าที่มีหรือว่าจะไปต่อในความรู้ อื่นๆตอนต่อไปนะคะหรือคุณครูอาจจะ ต้องจำเป็นต้องใช้ร่างกายตัวเองนะคะทำให้มันดูตื่นเต้นเนาะเพราะว่าต้องเรียกว่า ความเป็นครูเนี่ยเป้าหมายการเรียนรู้ยังสำคัญเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ทุกวิถีทางนะคะเหมือนอย่างตอนนี้ที่คุณครูเห็นคุณครูอาจจะรู้สึกว่า ดิฉันก็ต้องใช้พลังนะคะเพื่อให้คุณครูยังคงสนใจเรื่องราวที่ดิฉันกำลังนำเสนออยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูก็ต้องมีโมเมนต์แบบนี้นะคะขึ้นมาบ้างนะคะให้เด็กให้ห้องเรียนมันน่าสนใจให้เด็กมี ดูมีความตื่นเต้นนะคะครูต้องใช้เสียงต้องยิ้มนะคะให้มีพลังบวกในตัวเราเยอะๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณครูอาจจะใช้ กิจกรรมที่มันสนุกสนานนะคะกิจกรรมที่สามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้เรียกว่าได้จดจ่อหรืออยากจะเรียนรู้อยู่กับเรานะคะเช่นคุณครูอาจจะใช้เกมนะคะอาจจะให้เขาลองไปหาของนะคะในบ้านเขาเองนั่นแหละตาม concept ที่เราเรียนรู้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างรูปทรงเรื่องของสีต่างๆนะคะหรือเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยเนี่ยพอเราเรียนรู้เสร็จเนี่ยเราอาจจะให้เขาลองไปหยิบของ3อย่างในบ้านเพื่อที่จะเอามาอธิบาย concept นั้นให้เราฟังอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณครูอาจจะใช้ร่างกายของเด็กเองนี่แหละค่ะในการที่จะ ทำอะไรนะคะเช่นเปิดมาเนี่ย ไม่ใช่แค่เขานั่งฟังเลยเนาะอาจจะให้เขาขยับแข้งขยับขาหรือว่าทำอะไรขึ้นมาเพื่อให้เขาเกิดเขาเรียกว่า refresh ทำให้เรามีความพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะให้รู้สึกว่ามีความสนุกสนานที่จะอยากเรียนรู้ถัดไปนะคะแล้วก็อาจจะหินเด็กไว้นะคะว่าเดี๋ยวคุณครูจะมาดูนะเดี๋ยวเราฟังอันนี้จบเดี๋ยวคุณครูจะตอบคำถามแล้วลองดูซิว่าเราจะใช้ท่าทางอะไรนะคะในการอธิบายสิ่งที่ครูสอนไปทำนองนี้นะคะ หรืออันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูควรจะ ที่จะใช้ มัลติมีเดียต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กนะคะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Audio 3D Animation PowerPoint ต่างๆเนี่ยนะคะในการจัดการเรียนการสอนนะคะเพื่อให้มันมี movement อย่างที่บอกนะคะว่า15 นาทีกราฟตกใช่ไหมเราก็ต้อง refresh ด้วย เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งอื่นๆนะคะเข้ามาช่วยให้เขาได้กระตุ้นความสนใจเขาอยู่เนืองๆนะคะ เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไม่ใช่ฟังแล้วจบไปเฉยๆนะคะเราคงจำเป็นจะต้องมีคำถามนะคะแล้วเราก็ควรจะต้องบอกเขาไว้ก่อนว่าเดี๋ยวคุณครูจะมีคำถามนะคะในการใช้คำถามเนี่ยก็คงเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราให้เขาดูหรือว่าให้เขาฟังหรือว่าให้เขา ดูจากอะไรก็ตามนะคะเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะใช้ตรงนี้เองคุณครูก็อาจจะใช้เกมเข้ามาช่วยนิดนึงนะคะแทนที่จะเรียกใครตอบเลยเช่นเด็กชายต้นน้ำเด็กชายอะไรก็ตามเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นคนที่ใส่กางเกงขาสั้นคนที่ใส่กางเกงขายาวคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแทนนะคะเพื่อให้เขายังคงengage กับสิ่งที่เราสอนอยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เด็กเนี่ยสนใจสิ่งที่เรากำลังจะสอนได้ดีขึ้นเนี่ยต้องมี personal talk ค่ะ หมายความว่าเราอาจจะต้องทักทายถามไถ่ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคุณครูทำอยู่แล้วล่ะค่ะเพียงแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำแล้วจะประสบความสำเร็จหมายความว่าถ้าคุณครูทักแค่คนสองคนเนี่ยคุณครูอาจจะต้องทักมากกว่านั้นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนเนี่ยเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาถูกยอมรับเขารู้สึกว่าคุณครูรักเขาเนี่ยเขาอยากจะสนใจเรียนเขาอยากทำให้ครูภูมิใจนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะช่วยในการจัดการเรียนการสอนของครูด้วยนะคะเสร็จแล้วเนี่ย คุณครูก็ต้องทำให้เป็นประจำเรื่องพวกนี้นะคะบรรยากาศเชิงบวกนะคะสิ่งที่เรา เรียกว่ากระตุ้นเขานะคะด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะคะที่เราอยากจะให้เขา ขอบคุณที่เขาได้ตั้งใจฟังได้เรียนรู้นะคะเราอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ทำจนเป็นนิสัยหรือว่าติดของเราเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าต้องทำให้เขารู้สึกว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา special นะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ special แบบเดียวกันคุณครูอาจจะลองไปหาดูว่าเรื่องอะไรที่เขาเก่งเรื่องอะไรที่เขาแต่ละคนเนี่ยเขามีความสนใจหรือว่ามีความโดดเด่นของเขาเนี่ยเราอาจจะชูประเด็นนั้นเนี่ยนะคะในการที่จะ คุยกับเขาในการที่จะยกย่องเขามันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความพิเศษแล้วเขาก็มีคุณค่าเขารู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองนะคะอย่างที่บอกไป นะคะอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่คุณครูจะได้มองเห็นภาพว่า ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ยังไงสมมุติว่าอันนี้เนี่ยเป็น เวลาประมาณ1ชั่วโมงหรือ1คาบนะคะ ในขั้นนำเนี่ยเปิดมาเนี่ยแทนที่คุณครูจะ แค่ทักทายเนี่ยคุณครูอาจจะให้เขาเล่นเกมหรือว่าใช้ร่างกายของเขาทำอะไรเฉยๆนะคะขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เขามีความพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็อาจจะนำเสนอ concept ที่คุณครูเตรียมไว้นะคะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยสมมุติมาฟังเรื่องของแพลตฟอร์มที่เรียกว่า AOL ที่มีทั้งมัลติมีเดีย สารพัดนี่นะคะอยู่ในนั้นเนี่ยคุณครูจะนำเสนออันนี้ก็ได้แบบ 15-20 นาที 25 นาทีอะไรเงี้ยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูควรที่จะใช้คำถามนะคะคุณครูอาจจะเปิดห้องเรียนซูมห้องเรียนออนไลน์ในการให้เขาอภิปรายผ่านเครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะคะให้เขาได้เรียนรู้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะคะหรืออาจจะเป็นแบบเป็นห้องแยกเพราะว่าซูมเนี่ยเขาก็จะมีห้องเป็นสามารถแยกเป็นกลุ่มย่อยได้ด้วยนะคะถ้าคนไหนยังไม่ทราบเนี่ยลองไปศึกษาดูนะคะแล้วก็วันนี้เองเดี๋ยวคุณปิยวัฒน์ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ในขั้นสรุปเนี่ยคุณครูอาจจะใช้ prop หรือใช้ร่างกายของเด็กให้เขาลองอธิบาย concept ที่เราสอนไปโดยใช้ร่างกายของเขาเองหรือหาเครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆโดยเป็นโจทย์ว่าลองไปหาอะไร3อย่าง4อย่าง5อย่างมาอธิบายซิ concept มันคืออะไรนะคะที่เขาเข้าใจ ก็ จะประมาณอย่างนี้นะคะวันนี้ใน session นี้เนี่ยก็คง เล่าเพื่อให้คุณครูมองเห็นนะคะว่าในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นั้นเนี่ย คงไม่ใช่แค่นำเสนอ concept อย่างเดียวที่สำคัญเราต้องแน่ใจว่าเขาจะได้ concept โดยอาศัยเทคนิคต่างๆที่เล่ามา10อย่างเนี่ยนะคะให้เด็กสามารถที่จะทำให้เขาสนใจมันอยู่ได้ตลอดเวลานะคะดังนั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูจะได้ติดตามอีก2 session ที่เหลือนะคะสำหรับวันนี้ก็ ในส่วนของดิฉันก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้คุณครูเนี่ย ปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะทั้งโรงเรียนแล้วก็นักเรียนด้วยนะคะ สำหรับแค่นี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลย
สอนแบบ Thinking Math ด้วย Bar Model
สอนนักเรียนวางแผนการแก้ปัญหาโดยการวาดเป็นแผนภาพนั่นเองครับ
เราจะไปดูตัวอย่างของลูกกิ้งพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม
เสริมความรู้คณิตศาสตร์ให้เข้าใจง่ายกว่าที่เคย จากนวัตกรรม AR ผ่าน QR Code
เปรียบเทียบโดยใช้หน่วยเป็นคูณกิโล
เรียนรู้อย่างจุใจ
เหรียญกับธนบัตรถือว่าผสมกันก็ได้
ด้วยคลิปวิดีโอสอนออนไลน์กว่า 900 คลิป พัฒนาทักษะการคิดกว่า 18,000 นาที พร้อมอีบุ๊กมาด้วยฟังก์ชันการเรียนที่หลากหลาย PowerPoint ขยายความเข้าใจเชื่อมโยงสู่ชีวิตจริง และภาพประกอบเสริมการเรียนรู้ให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น พร้อมใช้ตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 รวบรวมสื่อประกอบการสอนที่หลากหลายไว้ในที่เดียว